แม่อยู่ สบายดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กะสิมาตำมา
มาม่า
ใส่หัวหอยสู่น้องตีน้องตากินจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปลาก็บ่อยากพี่น้อง
บ่แซ่บ
คู่มื้อนะ มาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีเฮ็ดพี่น้อง สิลวกเส้น นี่จ้ะ เส้นเฮาก็สิลวกก่อนเนาะพี่น้อง ให้มันนิ่ม
แล้วก็ไปตำ
จั่งมาตำจ้ะพี่น้อง
ให้มันสุก แต่บ่ใส่เครื่องปรุง
บ่ใส่เครื่องปรุง ตำเอา
ใส่เครื่องปรุงนะ เขาเอิ้นว่าต้ม
ดู ต้มมาม่า ใส่เครื่องปรุง
หอม
พอบ่สองห่อ
เอ้ย พออยู่ดอกสะ มันบ่พอไปตำใหม่
ให้ลวกให้มันนิ่มก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ให้มันอันนะ ให้มันนิ่ม เฮาก็สิใส่ผักบงนำเด้อจ้ะพี่น้อง
ตำใส่ผักบงมันจั่งแซ่บ
กินผักเนาะ สายตาสิได้อันนะ สายตายาว
เห็นฮอดเห็ด
ไปหาเห็ดก็สิเห็นเห็ดบ่ พอจ้ะพี่น้อง สุกแล้ว ก็สิใส่บ่หลายเนาะจ้ะ แกงจ้ะ
เส้นมาม่ากะสุกแล้ว บาดเดียว
ใส่บ่หลายเนาะจ้ะพี่น้อง แกงกัน หมากนาวเฮาก็เบิดพี่น้อง
บ่มี
ร้านค้าก็บ่มี ยังแต่เหลืออันเพิ่นก็สิใส่น้ำมะขามเปียกเนาะพี่น้อง กับมะนาวพี่น้องยังน้อยหนึ่ง เหลือบ่าวปรีชาเพิ่นใส่ลาบซอยปลามื้อนะ น้ำมะขามเปียกพี่น้อง น้ำมะขามเปียกจ้ะพี่น้อง ปรุงจ้า อันนี้กะชูรสจ้ะพี่น้อง แป้งนัวจ้ะ บ้านเฮาก็เอิ้นแป้งนัว
เกลือขี้โดด
น้ำตียันหัวโลนจ้ะ อันนี้ก็น้ำตาลนะจ๊ะพี่น้อง
มันเป็นสีขาว
อย่าว่าแป้งนัวเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำตาลจ้ะ
ปลาแดก
ปลาแดกจ้ะพี่น้อง ปลาหยังเค็ม แซ่บบ่เค็ม ไผเฮ็ด
แม่ตี้
แม่เฮ็ดนะบ่เค็ม แซ่บ
กะปู ปูดอง
ปูดองจ้ะพี่น้อง ปูดองเขาก็ยังตัวน้อยๆเนาะยังบ่เบิดอยู่
น้องตีกับไป
ไปขุดกระปูบ่มาดองบ่
มักลายหนึ่งหูนะ
ได้บ่ได้เมื่อวานนี้ได้หลายบ่
น้องตีจกไป น้องตีจกไปจกมาจกไปถืองูหรือว่ากระปูตัวดำจึงคือ
นี่พี่น้องสิใส่หัวหอยจ้ะพี่น้อง
ตัวดำดำหรือว่างูหรือว่ากระปู
แล้วก็สิ เอาหัวกันเนาะ เรียกว่าเพชรบ่จ้ะเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง เส้นมาม่ากับผักบงลวกพี่น้องที่เอาใส่น้ำกัน เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวละลายเลย
คือน้ำลายบ่น้ำลายแตกบ่จ้ะ บ่าวปรีชาเพิ่นก็ไปได้มองเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่น้องตีก็มื้อเช้านี่ก็ไปเว้าเวียกพี่น้องเขาเจ้า เฮือนใกล้ๆนี่พี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดงานดองเขาเจ้าก็ให้แม่น้องตีไปหาเว้าคนพี่น้อง
ใกล้กันเลย
จ้ะ
นะ ในรัง
จ้ะพี่น้อง สีเป็นตาแซ่บป่ะจ้ะ ซีมก่อน แซ่บน้องพี่ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องเอ้ยไปเอาถาดมาใส่ไปลูก เอาถาดมาใส่เอาถาดสีอะนะ เอาถาดสีแดงก็ได้สีอันนั้นก็ได้ เจ้าพี่น้องมาเทนะเจ้าพี่น้อง
กล้วยชุบเลยแม่
สุกแล้ว
จะโซใส่ตะ
ไปจ้าพี่น้องไปกินน้ำกันจ้า ปิด
อย่าเห็ดมะกล้วยนะ มะกล้วยจะเอาไปเห็ดยัง
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
มาเด้อจ้ามากินตำมาม่านำกันจ้าพี่น้อง ขอบคุณ
อีกกาแฟต้มกล้วยยังไม่กิน
แซ่บบ่น้องตาน้องจี
แบบ
แซ่บบ่สู้
แซ่บเป็ดกระดอก
มาก็ไปเห่าค่ะพี่น้อง พี่ตุ้ยบัก อีนุ้ยบักตุ้ยก็เห่าค่ะพี่น้อง มาจ้าแซ่บๆจ้ะ กินตอนเที่ยงเนาะน้องติ
แซ่บริวมา
กินตำมาม่าตอนเที่ยงจ้า
กูเบา กูเบาน้อยเพิ่นกับ กูเบาน้อยเพิ่นกับ สบายไปลงตอนแดง
แล้วตอน
มีผักโรงเรียน
น้องเขานำเด้อ
ตอนนี้จะผักครูวงว่าว
บอก น้องตาผักโรงเรียนแล้วบอก
ของบอลผักเลย
ของอนุบาลของอนุบาลนะผักได้บ่ลูก
อาจจะบ่เจ
อนุบาลที่ไก่ปู
นั่งดี
ของผู้ใหญ่แบบเป็นของ ผู้ใหญ่ไก่ปูคือกัน
แซ่บบ่แพ้
แซ่บยุถาม เอ้ย น้องกาแฟ
เอาดีลูก
น้องกาแฟ
มาจ้ะพี่น้องแซ่บเพิ่นว่าพี่น้องเด็กๆกันนะ พ่อปรีชาเพิ่นกะไปของจ้ะ
ไปคลองไปหาปลาเอาเงิน
โอ้ย
หอยกะ
แซ่บบ่น้องจ๊ะ
หอยมีสีเหลือง
<laughs> หอยหัวเหลืองเนาะจ้ะ
หอยหัวเหลืองมันแซ่บ น่ะ
มื้อนี้ก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง
ต้องตาก็อยากกินหอยหัวเหลือง
นี่คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะจ๊ะ บ่าวปรีชาไปของบ่อันนั้นบ่ลมบ่แห้งบ่
เอาไปแตกไปอย่างไรล่ะ ตอนเราเบิกการ์ตูนนะก็กดเป็นอะไรนั่น มันกดออกเป็น ผม
มาแล้วจ้าแซ่บๆนัวๆจ้ะ
แกงหอยกระเวียดกาบหอย
กินผักบงเนี่ยติลูก สายตายาวกินผักบง
อืม ไปแต่งงาน
กินผักหลายๆจ้าพี่น้อง ผิวจะได้งามๆเนาะน้องติ นี่พี่น้อง
ลงเลย
หมากถินก็มีพี่น้อง คนไทยเขาก็สิเอิ้นเกษตรเนาะพี่น้อง ส่วนคนลาวเขาก็สิเอิ้นหมากกระถิน
แม่ ไปเอาน้ำมากิน
น้องตาเพิ่นเผ็ดจ้ะพี่น้อง
เจ็บเขาอยากน้ำมาไปเป็ดเขาอยากน้ำ
บอก เพิ่นว่าบ่ได้เผ็ดเพิ่นว่าอยากกินน้ำ
กินได้แล้วบักทินเขียวแมง
มาแล้วจ้ามาเด้อ ยังได้อยู่จ้ะ เพราะว่า ตำตั้งว่า2ห่อจ้ะพี่น้อง ยันน้องตาน้องตีเพิ่นบ่อิ่ม
อิ่ม เฮ้ย มักแตงใช่ไหม อุ้ย มักแตงไม่อยากกินอยากรี
หลักลีบ่
เฮ้ยอยู่ตัวพี่เอาขึ้นมาไงนี่ลงมาหาพี่
แซ่บจ้ะแซ่บ บ่ได้กินแตะเหิงเลยจ้ะตั้งแต่เจ๊เพิ่นลาเพิ่นตำให้กินจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาว่างสิมาเฮ็ดให้เฮากินเนาะพี่น้อง เพิ่นไปหาอำมาลาพี่น้อง
งานดอง อยู่บ้านหน้าเห็ดปังมีเห็ดปวก
เพิ่นก็ไปแต่ว่านยังบ่มาอยู่พี่น้อง
ขี่รถจักร ไป
มื้อนี้เฮาก็คาเวียกเนาะก็เลยบ่ได้ไปไส ว่าอยากไปหาดอกเห็ดปวกอีกก็บ่ได้ไปพี่น้องคาเวียก
ให้น้ำ ช่วยเอามากิน
เอาคือซื้อน้ำส้มมาฝากเอื้อย
น้ำซุป น้ำส้ม
กินกิน
น้ำส้ม
ก็จะอิ่มเลยเนาะพี่น้อง
พริกผัด พริกผัดยังกะ
ใกล้สิอิ่มแล้วบ่
อิ่มไหมเด้
อิ่มแหละ อิ่มไวแท้ กินอยู่บ่ข้าวนะ คือบ่กินข้าวแน่
เราอยาก
น้องตาเพิ่นก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้องไปอ่ะ กินอิ่มแล้วก็ไปเลยพี่น้องน้องตา มาเด้อ บ่าวปรีชาเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง
กินน้ำ
กินดีๆเด้ออีแพร
ไปเด้อ
เจ้าพี่น้องเว้าหยอกคุณพี่น้อง
อย่าไปสู ฮอด
พอบ่
กินนี่กาแฟ
เฮ้ย
โอ้ย
พอแล้วบ่
สบายดีพี่น้อง
ได้บ่ปลา
ปลาตัวนี้ สองโต
ได้ปลาตัวหนึ่งพี่น้องเพิ่นว่า
สาสองตัวกินน้ำ
ครับ
ทำจุกสลัดทำไมมันไปน้ำเลย เลย
เอ้ยกินเลยลูก เอ้ยเผ็ด
น้ำเพชร
แซ่บจะแซ่บ
เอากระจอก โอนเอากระจอก
ผักบงก็งามงามพี่น้องในสวนเฮาก็ได้
ปลาจะมาแล้ว
เอามา
คลิปนี้ก็สิได้อิ่มเนี่ยเนาะพี่น้องกินตำ
ตำมาม่า
อยากเบิดเลยพี่น้องเหลือน้อยนึงไว้ให้บ่าวปรีชาเพิ่นกินเพิ่นมานำหลัง คลิปนี้ก็สิขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เลยจ้าพี่น้อง ฝากติดตามช่องบ่าวปรีชาแล้วก็เจ๊พอลล่าแล้วก็น้องออมแอมสาวลาวมอต้นเนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีป้า สวัสดีป้าลุง
โอ้ยเห็นแต่มือ